สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ผีแอบเลค็อกหวังดึงร่วมทีม สื่อเยอรมนีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการหารือถึงโอกาสดึงโรบินค็อกร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ กองหลังวัย ยี่สิบหก ปีมีแนวโน้มย้ายออกจากลีดยูไนเต็ดหลังยุงทองตกชั้นไปเล่นในเวทีแชมเปี้ยนชิพ ส่งผลให้นักเตะหลายคนรวมถึงกองหลังชาวเยอรมันมองหาทางย้ายต้นสังกัด ล่าสุดสกายสปอร์ตเยอรมนีปีศาจแดงแอบมองค็อกเป็นหนึ่งในทางเลือกแนวรับรายใหม่ และมีการหารือเรื่องดังกล่าวไปแล้ว โดยฝั่งผีแดงมีข่าวกับคิมมินแจกองหลังนาโปลีอย่างต่อเนื่อง แต่มาถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนและคาดว่าจะเจอการแข่งขันแย่งจากหลายทีม ส่งผลให้รายงานล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใส่ชื่อค็อกไว้เป็นทางเลือก และมีการหารือไปบางส่วนถึงโอกาสคว้าตัวกองหลังลีดร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้แล้ว ไปต่อกันที่เรือขอซาอี เอเมรีดิวปล่อยแบร์นาโด แมนเชสเตอร์ซิตี้ขอวารองซาอี เอเมรีกองกลางเปแอสเชในกรณีปล่อยตัวแบร์นาโดซิลวาไปให้ ก่อนหน้านี้มีรายงานจากฟุตแมร์กาโต้ระบุว่าเปแอสเชเสนอจานลุนจิดอนนารุมม่ากับมาโกเวลติไปให้แมนซิตี้เพื่อเพิ่มโอกาสคว้าแบร์นาโดร่วมทีมในหน้าร้อนนี้กระนั้นข้อเสนอดังกล่าวโดนเรือใบสีฟ้าปฏิเสธกลับไปทันทีเพราะแชมป์จากอังกฤษไม่สนใจข้อเสนอที่เปแอสเชมอบให้ แต่ล่าสุด อาร์ เอ็ม ซี อีกหนึ่งหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลองสอบถามปารีสแซงต์แชร์แมงถึงโอกาสแนบตัวซาอีเอเมรี่กองกลางดาวรุ่งเข้ามาในการเจรจาซื้อขายแบร์นาโดซิลวากองกลางวัย สิบเจ็ด ปีก้าวมาเล่นในชุดใหญ่ของเปแอสเชแบบเต็มตัวและได้โอกาสลงสนามไปถึง สามสิบเอ็ด เกมจากทุกรายการและทำสองประตูในเวทีลีกเอิง อย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวเชปฏิเสธกลับมาทันทีเพราะแชมป์ลีกเอิงวางตัวกองกลางวัย สิบเจ็ด ปีเป็นอนาคตระยะยาวของสโมสรนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของแมนซิตี้นะครับที่จะปล่อยขายแบร์นาโดซิลวาให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปต่อกันที่อองตวนกรีซมันน์กองหน้าแอตเลติโกมาดริดมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นตามรายงานจากเรกิปแนวรุกชาวฝรั่งเศสย้ายกลับไปแอตเลติโกมาดริดในรูปแบบยืมตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยทางตาหมีมีออปชั่นซื้อขาดซึ่งที่ผ่านมามีรายงานว่าโลคลิปรังโกสใช้เงื่อนไขดังกล่าวไปแล้ว แต่ล่าสุดเรกิปออกมาเผยว่าสัญญาที่กรีซมันน์ตกลงกับตาหมีมีเงื่อนไขน่าสนใจ เพราะค่าฉีกสัญญากรีซมันน์เพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น กรณีดังกล่าวมาจากความต้องการของนักเตะที่ทำการหารือตั้งแต่แรก ส่งผลให้ตอนนี้มีแนวโน้มที่กรีซมันน์จะย้ายทีมหากมีสโมสรยอมจ่ายเงิน ยี่สิบห้า ล้าน สื่อแดนน้ำหอมเผยต่อไปว่าทีมในลีกซาอุดิอาระเบียกำลังเจรจารวมไปถึงสโมสรจากเมเจอร์ลีกสหรัฐที่ให้ความสนใจแนวรุก สามสิบสอง ปีนั่นเองกระนั้นอนาคตของกรีซมันน์เปิดกว้างโดยสื่อบ้านเกิดนักเตะทิ้งท้ายความเป็นไปได้ในตลาดรอบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกทางนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์นะครับ มาต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมข้อเสนอมูลค่า หกสิบ ล้านยูโร เพื่อหวังคว้าราสมุสฮอยลุนร่วมทีม มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่าปีศาจแดงแสดงความสนใจกองหน้าชาวเดนมาร์กอย่างมากมายและพยายามหาทางดึงตัวไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดฤดูกาลหน้านี้เอง ล่าสุดอัลเฟโด เปดุลล่า นักข่าวชาวอิตาเลียนระบุว่าเรดเดวิลเตรียมข้อเสนอมูลค่ารวมโบนัสจำนวน หกสิบ ล้านยูโร โดยหวังให้อตาลันตาปล่อยตัวฮอยลุนออกจากทีม ทางด้านอตาลันตากำลังหาข้อเสนออย่างเป็นทางการในรายงานกลับมาระบุว่ามีแนวโน้มที่ทีมดังของเมืองแบกาโมอาจจะต้องการขอข้อเสนอหลัก เจ็ดสิบ ล้านยูโร ขึ้นค่าตัวนี่หว่า คาดว่าความชัดเจนจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันหรือจนกว่าหาทางได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้อตาลันตาพิจารณาแบบจริงจัง สำหรับฮอยลุนวัย ยี่สิบ ปีถูกสื่อยุโรปยกให้เป็นทางเลือกของปีศาจแดง เพราะสโมสรดังอังกฤษไม่พร้อมจ่ายเงินก้อนโตดึงแฮร์รี่เคนหรือวิกเตอร์โอซิมเฮนนั่นเอง นี่ก็เป็นข่าวของราสมุสฮอยลุนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยังอยู่กันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผีแต่เบรกค่าตัวเคนแพงไม่สมเหตุสมผลเตอร์ยูไนเต็ดชะลอความสนใจในตัวแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษลงแล้วเพราะค่าตัวที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เรียกร้องดูไม่สมเหตุสมผลเลยเดอะการ์เดียนสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพับโครงการคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้วเพราะเมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบต่างๆค่าตัวที่ถูกเรียกมาแต่หลักร้อยล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่สูงเกินความเป็นจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าหรือหมายเลขเก้าคนใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยตลอดก่อนหน้านี้ปรากฏข่าวว่าเคนเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญร่วมกับวิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมไนจีเรียของนาโปลีเจ้าของดาวซัลโวลีกเซเรียอาที่เพิ่งจบลงนี้เองในรายของโอซิมเฮนถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรแต่ก็เป็นตัวเลขที่เข้าใจได้ว่าเพราะกองหน้าไนจีเรียเพิ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีและยังมีสัญญากับนาโปลีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั้นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันไปหาแฮร์รี่เคนแบบเต็มตัวอย่างไรก็ตามการเจรจาพูดคุยเบื้องต้นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งราคาขายเคนเอาไว้ไม่ต่ำกว่าร้อยล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินความเป็นจริงเมื่อพิจารณาจากการที่ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีเหลือสัญญาเพียงปีเดียวด้านแดเนียลเวรี่ประธานของสโมสรสเปอร์ก็ไม่มีวี่แววที่จะอ่อนข้อแม้มีความเสี่ยงที่จะเสียเคนไปแบบไม่มีค่าตัวตอนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แต่หัวเรือใหญ่ของไก่เดือยทองยังคงเชื่อมั่นลึกๆว่านักเตะจะอยู่ต่อสัญญากำลังหลอกตัวเองนะครับประธานสเปอร์โอเคครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่เคนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ